Collaboration ระหว่าง Swensen's กับ Mister Donut กลยุทธ์ Collaboration Marketing คือความร่วมมือกันระหว่างสองแบรนด์ที่สร้างสรรค์งานใหม่ๆ ในตลาดร่วมกัน สามารถทำได้ทั้งกับธุรกิจในอุตสาหกรรมเดียวกัน หรือต่างประเภทอุตสาหกรรมกันก็ได้ ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของการร่วมมือกันทั้งสองแบรนด์ ประโยชน์ของ Collaboration หนึ่ง สร้างการรับรู้ได้ดี สอง ขยายฐานลูกค้าได้กว้างขึ้น สาม ทำให้แบรนด์ดูทันสมัยขึ้น Swensen's ร้านไอศกรีมชื่อดังอย่าง Swensen's หนึ่งในร้านไอศกรีมที่เป็นที่รู้จักและเป็นที่รัก เป็นแบรนด์ไอศกรีมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีความตั้งใจที่จะส่งมอบความสุขให้กับคนทุกวัย ผ่านถ้วยไอศกรีมซันเดย์หน้าตาชวนรับประทานและรสชาติชวนฝัน ประกอบไปด้วยไอศกรีมหลายสกู๊ปที่อยู่รวมกันในถ้วยเชอร์รี่รสหวาน และท็อปปิ้งที่คัดสรรมาอย่างดี ภารกิจสำคัญของ Swensen's คือ การสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าทุกคน ได้เป็นเจ้าของช่วงเวลาแห่งความพิเศษ กับรสชาติไอศกรีมแสนอร่อย เพื่อส่งต่อความสุขที่ไม่มีวันละลาย วิเคราะห์ SWOT ของ Swensen's จุดแข็ง ส่วนใหญ่ร้านมักอยู่ใกล้แหล่งช้อปปิ้ง มีการต้อนรับลูกค้าที่ดี มีรสให้เลือกเยอะ มีมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ที่สูง มีเมนูให้เลือกหลากหลาย มีรสไอศกรีมและเมนูตามฤดูกาล จุดอ่อน ราคาปกติค่อนข้างสูงกว่าสินค้าประเภทเดียวกันจากร้านอื่น มีไอศกรีมไขมันต่ำให้เลือกน้อย โอกาส เนื่องจากลูกค้ามีการเปลี่ยนแปลงรสนิยมและความชอบ ทางร้านมีเมนูให้เลือกหลากหลาย สลับสับเปลี่ยนไปตามฤดูกาลและเทศกาล ทำให้ลูกค้าไม่เปลี่ยนไปซื้อสินค้าหรือบริการจากร้านอื่น เนื่องจากประเทศไทยมีลักษณะอากาศที่ร้อน ทำให้สินค้าที่มีความเย็นขายได้ดีกว่าสินค้าทั่วไป อุปสรรค มีคู่แข่งเยอะ เป็นสินค้าที่ผลิตง่ายและง่ายต่อการลอกเลียนแบบจากคู่แข่งขันอื่น Mister Donut มีการนำเสนอโดนัทและผลิตภัณฑ์ชนิดใหม่อย่างต่อเนื่องเพื่อตอบสนองความต้องการให้กับลูกค้า มุ่งมั่นสร้างสรรค์โดนัทคุณภาพภายใต้สโลแกนความสุขใหม่ๆมีได้เสมอ ด้วยการมอบความอร่อยของโดนัทแบบสดใหม่ที่ผลิตจากครัวเปิด เพื่อให้ลูกค้าได้พบกับผลิตภัณฑ์ตลอดจนประสบการณ์ใหม่ๆในการเลือกลิ้มลองความหลากหลาย ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกได้ด้วยตนเอง วิเคราะห์ SWOT ของ Mister Donut จุดแข็ง มีชื่อเสียงในเรื่องของคุณภาพโดนัทและคุณภาพของเครื่องดื่ม เป็นแบรนด์ที่คนทั่วโลกให้การยอมรับ มีโดนัทให้เลือกหลากหลายชนิดและรสชาติที่แตกต่างกันอย่างมีเอกลักษณ์ เป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่และเครื่องดื่มที่เป็นที่นิยม มีการออกคูปองส่วนลดและจัดกิจกรรมโปรโมชั่นต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง มีความสดใหม่และอร่อย จุดอ่อน ต้นทุนของวัตถุดิบมีราคาที่สูง การเจริญเติบโตของส่วนแบ่งการตลาดช้า โอกาส มีการเข้าถึงผ่านการตลาดออนไลน์ที่มีประสิทธิภาพสร้างโอกาสในการขายคือ มีการแจ้งโปรโมชั่นผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งในยุคนี้สามารถเข้าถึงลูกค้าได้โดยตรงและง่ายมากขึ้น อุปสรรค ความต้องการของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไป มีคู่แข่งขันเพิ่มมากขึ้นของราคาผลิตภัณฑ์ Collaboration ระหว่าง Swensen's กับ Mister Donut นำมาสร้างใหม่เป็นผลิตภัณฑ์ไอศกรีมรสวานิลาเสิร์ฟคู่กับโดนัท เนื้อนุ่มแต่งหน้าด้วยช็อกโกแลต หวานอร่อยถึงใจคนรักช็อกโกแลตตัวจริง ด้วยทั้งสองแบรนด์มีชื่อเสียงและฐานลูกค้าที่มาก ความได้เปรียบในการแข่งขัน Swensen's ได้สร้างคุณค่าให้กับผลิตภัณฑ์โดยการออกแบบรสชาติใหม่ ให้เข้ากับช่วงเวลาฤดูกาลนั้นที่แตกต่างจากร้านอื่น Mister Donut เน้นความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Mister Donut ในการผลิตโดนัทแต่ละชิ้นแบบสดใหม่ที่ผลิตจากครัวเปิดขนาดเล็ก การที่ลูกค้าได้เห็นถึงกรรมวิธีและขั้นตอนในการผลิตโดนัทแต่ละชิ้น เป็นการผสมผสานที่ลงตัวและตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้ามากขึ้นค่ะ Key Message หอม หวาน สดชื่น กับช็อกโกแลตมิสซันเดย์